อ่าอ่ะ
สวัสดีค่ะยูริกับน้ำปั่นจะมาร้องเพลงโทนค่ะ
เริ่มเลย
พี่ไม่มีลุยวิตองมีกันนี่กันโตหันหน้าข้างน้ำตานังก็ต้องช่วยพี่อาข้าโนอยู่กับพี่น้ำมันลำบาก รู้ว่าน้องจะทน อยู่กับพี่ลำบากนะรู้ว่าน้องจะทนถ้าพี่ไม่มีพาลองนะถ้ารถดีส่งไม่เธอนะกระเป๋าว่าพี่ดีออแต่ตัวพี่ยังไม่มีตังอยู่กับพี่นะมันลำบากนะรู้ว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะรู้ว่าน้องจะทน อันบางทีอาจจะจำเงินทองเงินทองพี่ก็ไม่หาน่าจะบอกมันดูไม่ดีเธอชอบคนที่มันมีฐานะโอกาสจะไปเอาตังค์ดูแลวันนี้มันโทรมาหามาดูไปดีกว่าให้กูไปดีกว่าตัวเธอไม่ชอบที่เราไม่ทำอะไรจากนอกจากเธอทำไมพาเราไปทุกสิ่งเอามาอยู่อยู่เก่าเก่าเดิมเดิมไอ้หนุ่มเลือกรอสปอร์ตทำไมถูกใจเอาไปบังเอิญบังเอิญนี่นะเกินเดิมนี้ฟองในนี้อันนี้ไม่เพิ่ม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  เพลินเพลินเพลิน เพลิน เพลิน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  พี่ไม่มีลุยวิตองมีกันนี่กันโตอันน้องคงน้ำตาน้องก็ต้องช่วยพี่อาข้ามันหนูอยู่กับพี่น้ำมันลำบากนะรู้ว่าน้องจะทน อยู่กับพี่ลำบากนะรู้ว่าน้องจะทนถ้าพี่ไม่มีหาลองนะถ้าโลกดีส่งไม่ได้นะกับป้าว่าพี่ดีออแต่ตัวพี่ยังไม่มีตาอยู่กับพี่น้ำมันลำบากนะรู้ว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะรู้ว่าน้องจะทน
จบยังบ๊ายบายไหนน้ำปั่นบ๊ายบายเร็วน้ำปั่นบ๊ายบาย โอ้ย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 